สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้ยังคงอยู่กับเราสองคนดิฉันหทัยชนกสมมิตรค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
เจอกับเราแบบนี้มีเรื่องราวดีๆแน่นอนค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปเริ่มต้นกันที่สาระน่ารู้สาระแรกกันก่อนค่ะ
สาระแรกของเราวันนี้นะครับเราจะเริ่มกันที่ประเทศสิงคโปร์นะครับโดยนายมารุตจิตปฏิมาเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ครับก็ได้ให้การต้อนรับนายชวลิตประธานศาลอุทธรณ์ภาคแปดครับพร้อมกับคณะรวม สิบเอ็ด คนได้เข้าเยี่ยมคารวะเพื่อฟังบรรยายสรุปเรื่องของระบบกฎหมายและระบบการยุติธรรมของสิงคโปร์โดยนางสาววรยาจริยธรรมเลขานุการเอกและคณะข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตในโอกาสที่นำคณะไปศึกษาดูงานที่ประเทศสิงคโปร์นั่นเองครับ
จากสาระแรกนะคะ เรามาต่อกันที่สาระที่สองค่ะ ไปกันที่ประเทศเยอรมนีค่ะ ทางด้านของคุณโจกิ่งเพชรบุญยงค่ะ ครั้งนี้พาเราไปชมการแสดงคอนเสิร์ตวงเยาวชนไทย สยามซิมโฟนีเฮสตาค่ะ ซึ่งได้รับรางวัลระดับโลกนะคะ ก็มีทางด้านของนายสมเถาสุจริตกุลค่ะ เป็นไวยทยากรจัดแสดงที่ไทยปาร์คเบอร์ลินนะคะ โดยมีนางนงนุชเพชรรัตน์ค่ะ เอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน เป็นประธานในการเปิดการแสดงด้วยนะคะ ครั้งนี้เองก็มีผู้ชมกันไปอย่างคับคั่งทีเดียวค่ะ
ช่วงต่อไปครับพบกับช่วงสัมภาษณ์พิเศษวันนี้นำเสนอในชุดการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งวันนี้ก็นำเสนอเป็นวันที่สองครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราคุยกันต่อครับเรื่องการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรนะครับ วันนี้ผมผมได้มีโอกาสมาพูดคุยกับคุณเมธาศิลาพันธ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารการเลือกตั้งนะครับ สวัสดีครับ
ครับครับ
ครับก็วันนี้คงต้องมาคุยกันเรื่องวิธีการลงทะเบียนนอกราชอาณาจักรนะครับให้สำหรับคนไทยที่ไปอยู่ในต่างประเทศนะครับ
ครับ ครับผม
ไม่ทราบว่ามีขั้นตอนเป็นมาอย่างเอ้ยขั้นตอนอย่างไรบ้าง
ครับผมคือในการเลือกตั้ง ระดับชาติเนี่ยนะครับทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยนะ
ครับ
นอกจากคนไทยเนี่ยนะครับจะสามารถลงคะแนนได้ในประเทศไทยแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
คนไทยที่ จะเดินทางไปต่างประเทศ
ครับ
หรือมีถิ่นที่อยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนเพื่อขอลงคะแนนเลือกตั้งสสสวได้ด้วยนะครับ
ครับ
ทีนี้วิธีการเนี่ยนะครับที่ที่จะไปขอลงทะเบียนเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นบุคคลที่กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศนะครับ ก็สามารถไปขอลงลงทะเบียนเนี่ยนะครับ ได้ที่นายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการไปยื่นแบบฟอร์มนะครับ ว่าไปกรอกแบบฟอร์มไม่มากครับไม่ยุ่งยากนะครับ แล้วก็แนบหลักฐานก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกที่ที่จะไปด้วยตนเองนะครับ ก็สามารถที่ส่งทางไปรษณีย์ก็ได้
ครับ
นะครับ หรือจะมอบหมายให้ ผู้ปกครอง ที่ที่อยู่นะครับ หรือ ลูกหลานอะไรนะครับ ไปไปยื่นแทนก็ได้ ถ้าไม่สะดวกอีกก็สามารถ ส่งทางโทรสารก็ยังได้นะครับ แต่ส่งทางโทรสารเนี่ยก็จะต้องรู้เบอร์ของสำนักทะเบียนอำเภอสำนักทะเบียนท้องถิ่นนะครับ
ครับ
สำหรับคนที่เดินทางไปต่างประเทศแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะไปขอลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสสวเนี่ยนะครับ กับทางเอกอัครราชทูตนะครับ หรือทางกงสุลใหญ่ได้ด้วยนะครับ ก็ไปกรอกแบบฟอร์มเช่นเดียวกัน
ที่สถานทูตกับสถานกงสุล
ครับผม
ซึ่งสถานทูตสถานกงสุลก็เดี๋ยวนี้ก็ส่งกลับมาทางไปรษณีย์ได้ด้วย
อ่าใช่ครับ ก็คือถ้าเกิดว่าตัวเองเนี่ยนะครับอยู่ห่างไกลจากสถานกงสุลหรือสถานทูตเนี่ยนะครับมาไม่สะดวกจะเดินทางมาหรือเดินทางมาเสียค่าใช้จ่ายเยอะเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็สามารถส่งโทรสารมาได้ด้วยครับ
ครับแล้วคนคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยที่รู้ตัวรู้ตัวล่วงหน้าว่าเราจะจะต้องเดินทางไปต่างประเทศและไปอยู่
ครับ
นานในช่วงที่มีการเลือกตั้งก็ต้องลงทะเบียนล่วงหน้าไปขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งณสถานทูตสถานสถานกงสุลด้วย
ครับ ครับผมคือคืออย่างนี้ฮะคือถ้าเป็นคนไทยที่ ยังอยู่ในประเทศไทยแต่รู้ว่าวันเลือกตั้งจะต้องอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยคือกำลังจะเดินทางไปนะครับ
ครับ
แจ้งความประสงค์ที่เมืองไทยได้
ครับ
นะครับกับนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่น
ครับ
ครับผม
แต่ว่าถ้าไปแล้วและอนาคตกลับมาประเทศไทยแล้วก็ต้องแจ้งย้ายกลับด้วย
ต้องย้ายต้องแจ้งย้ายกลับครับ
ไม่นั้นชื่อจะไปค้างอยู่ที่สถานทูตสถานกงสุลนะ
ครับผมครับถูก ครับทีนี้วิธีวิธีระยะเวลานะครับที่ที่จะเกิดผลในการแจ้งเนี่ยนะครับผู้ที่แจ้งเนี่ยจะต้องแจ้งก่อนวันเลือกตั้งสามสิบวัน
ครับ
นะครับถ้าเหลือแค่ยี่สิบเก้าวันจะถึงวันเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะครับการแจ้งลงทะเบียนนั้นจะจะไม่เกิดผล
ครับ
นะนี่ก็เป็น ข้อข้อบัญญัติทางกฎหมายนะครับว่าต้องแจ้งก่อนสามสิบวัน
ครับเดี๋ยวเรา ครับ ก็ เราลงทะเบียนแล้วแล้ววิธีการถอนก็ต้องคุยกันต่อไปในตอนต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
อัลเบิร์ตไอน์สไตน์บุคคลสำคัญของโลกเคยพูดเอาไว้ว่า จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ คำพูดนี้นั้นสำคัญมากทำให้คนเอาไปอ้างอิงกันทั่วโลก ทำให้เรารู้จักใช้จินตนาการในการสร้างสรรค์พัฒนาสิ่งต่างๆ แต่ต่อมาว่ามันยังมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งสำคัญไม่น้อยไปกว่าจินตนาการนั่นก็คือแรงบันดาลใจ จึงอยากจะพูดต่อจากอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ว่าแรงบันดาลใจยิ่งใหญ่กว่าความรู้ เพราะอะไรก็เพราะว่าเมื่อใครก็ตามได้รับแรงบันดาลใจ เขาคนนั้นสามารถจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาเองได้ เริ่มตั้งแต่พระพุทธเจ้าของเราในสมัยที่ยังเป็นพระดาบส ครั้งหนึ่งพระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นพระทีปังกรพุทธเจ้า พระองค์ก็คิดว่าแหมในอนาคตฉันน่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าบ้าง แล้วก็จึงตั้งปณิธานว่าจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในที่สุดจากแรงบันดาลใจคราวนั้นล่วงกาลผ่านวันมาเนิ่นนานหลายแสนล้านชาติภพ แต่ถึงกระนั้นพระองค์ก็ได้เป็นพระพุทธเจ้าจริงๆนี่คือพลังของแรงบันดาลใจ
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellent in Quality Excellent in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับพระท่านสมชัยจรณสมบูรณ์ค่ะท่านเป็นเอกอัครราชทูตไทยณกรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ค่ะอยากจะให้ท่านเล่าถึงความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างไทยกับสวีเดนนะคะท่านว่าตอนนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ครับ ขอบคุณครับก็ยินดีที่ ได้พบคุณโจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สำหรับความสัมพันธ์ ทวิภาคีระหว่างไทยกับสวีเดน ในรอบ ครึ่งปีที่ผ่านมาก็นับว่ามีความก้าวหน้าไปเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่สำคัญมากๆก็คือการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศสวีเดนของ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีนะครับระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะฮะอย่างที่เรา เรียกขานกันแบบสามัญนะครับ ได้ทรงประกอบพระกรณียกิจที่ทรงคุณประโยชน์อย่างใหญ่หลวงต่อ ประชาชนชาวไทยนะครับ เจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เสด็จมาที่สถาบันคาโรลินสกาซึ่งเป็นสถาบันทางการแพทย์ที่มีชื่อเสียงและก้าวหน้าที่สุดในราชอาณาจักรสวีเดน ทรงเลคเชอร์หรือว่าบรรยายทางวิชาการให้กับคณะอาจารย์ ของสถาบันคาโรลินสกา ได้รับทราบเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ และก็ยังได้ทรงแสวงหาความร่วมมือ ทางด้านวิชาการ อย่างเช่นจะมีการแลกเปลี่ยน นักวิชาการระหว่างกันนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์รวมทั้งนักศึกษาต่อไปในอนาคตนับว่าทรงทำคุณประโยชน์อย่างใหญ่หลวงต่อทางการแพทย์ของไทยนะครับนอกจากนั้นแล้วเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์
ค่ะ
ยังได้พระราชทานพระวโรกาสให้คนไทยที่อยู่ในราชอาณาจักรสวีเดนได้เข้าเฝ้าที่โรงแรมที่ประทับนะครับก็เป็นที่
อืม ค่ะ
ซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณของเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เป็นอย่างยิ่งนะครับเมื่อวันที่
อืม
แปด กรกฎาคม ได้มีคนไทย สองร้อยกว่าคน
ค่ะ
ได้ร่วมกันเข้าเฝ้า เจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ ได้ทรง พระกรุณาเล่าให้ฟังถึงพระกรณียกิจต่างๆของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ โดยเฉพาะ ความพยายามของเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ในการรักษาดูแลผู้เจ็บป่วยจากโรคมะเร็งแล้วก็ในระยะหลังนี้ก็ได้ จัดตั้งโรงพยาบาลสัตว์ ภายใต้
อืม
สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เพื่อดูแลรักษา สัตว์ป่วยที่ถูกทอดทิ้งหรือบาดเจ็บ
อืม
ทรงพระเมตตาต่อสัตว์เป็นอย่างยิ่ง
ค่ะนี่ก็คือที่ภารกิจที่พระองค์ท่านเสด็จมาที่สวีเดนนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ด้านอื่นๆด้วยนะคะ
ในปีนี้เป็นปีที่ถือว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสวีเดนก้าวหน้าเป็นอย่างยิ่งนะครับ โดยมีการเยือนอย่างเป็นทางการของนายกรัฐมนตรีไทยคือ เมื่อเดือนมีนาคม ที่ผ่านมานะครับนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรได้นำคณะ
ค่ะ
รัฐมนตรีรวมทั้งภาคธุรกิจหนึ่งร้อยกว่าคน
ค่ะ
เดินทางมาเยือนสวีเดนอย่างเป็นทางการตามคำเชิญของนายกรัฐมนตรีสวีเดนในโอกาสนั้นก็ได้มีการเข้าเฝ้า
อืม
สมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินี ของสวีเดนแล้วก็ได้เยี่ยมคารวะประธานรัฐสภาสวีเดน แล้วก็ได้พบหารือทวิภาคี กับ นายกรัฐมนตรีสวีเดนได้เป็นพยาน ในการลงนามความตกลงแผนปฏิบัติการร่วมกันระหว่างไทยกับสวีเดน แล้วก็รวมทั้งได้ร่วมงานการพบปะกับภาคธุรกิจเอกชนนะครับ ซึ่งก็ได้ได้แสดงวิสัยทัศน์แล้วก็ชักชวนคนสวีเดนไปลงทุนในเมืองไทยมีนักธุรกิจสวีเดน ประมาณ สองร้อย คนเข้าร่วมงาน ซึ่งนับว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี สำหรับสถานเอกทูตก็ จะต้องดำเนินการสานต่อ ในแผนปฏิบัติการร่วมกัน ซึ่งจะมีขึ้นในเร็วๆนี้ในหลาย ๆ เรื่องครับ
ค่ะค่ะนี่ก็คือเป็นความสัมพันธ์ทวิภาคีนะคะระหว่างประเทศไทยกับประเทศสวีเดนค่ะสำหรับวันนี้ทางรายการต้องขอกราบขอบพระคุณพระท่านเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
Welcome to Thailand, boys!
Amazing Thailand always amazes you.
ประเด็นแรกของเราวันนี้เริ่มต้นกันที่ประเทศอังกฤษนะครับ ที่วัดศรีรัตนารามที่เมืองแมนเชสเตอร์ครับ ก็ขอเชิญร่วมงานประเพณีเทศมหาชาติ และฟังธรรมเทศนาพิเศษครับ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ เวลา สิบสองนาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกาสำหรับใครที่สนใจสามารถจองเป็นเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า เก้า แปด สี่ สี่ สอง เจ็ด นั่นเองครับ
มาต่อกันที่ปฏิทินที่สองนะคะ ไปกันที่ประเทศเยอรมนีค่ะ ทางด้านของคุณอุไรพันธ์วิงมันค่ะ ประชาสัมพันธ์มานะคะ ขอเชิญร่วมงานรักไทยค่ะ เพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่เมืองไทยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กันยายนค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถไปร่วมงานกันได้นะคะ ที่ Dis Plus S Weiler ค่ะนะคะ ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือนะคะสำหรับเด็กกำพร้าด้วยค่ะ
และถ้าหากว่าคุณผู้ชมเองครับมีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถส่งกันเข้ามาได้ครับ ผ่านทางอีเมล address ของเรา thai oversea one at gmail dot com ครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Thailand Report ของเราวันนี้ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม เราสองคนลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย